สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่รับฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ วันนี้เรามีภาพล่าสุดนะครับ ของพี่น้องสตึกบุรีรัมย์นะ ไอ้ยะเต็มเดินกำลังใจลูกหลานหมอลำเสียงวิหกในค่ำคืนนี้ จัดเต็มไปเลยนะครับกับรูปภาพสวยๆนะที่เราเอามาให้ดูกันนะครับ คนคือเต็มสุดๆเลยไปเลยนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลยนะจ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูภาพข้างบนนะครับ คือไม่ไหวแล้วงานงานนี้นะ ก็อย่างที่บอกว่าชาวบุรีรัมย์เนี่ยเขารักเสียงวิหก รักมากๆเลยนะ สะออนพี่น้องหน้าเวทีมอบความรักความเมตตาให้กับเสียงวิหก ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณ พี่ๆพ่อๆแม่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมงานนี้ถือว่าสุดยอดมากๆไปเลยนะมันหมานเฮงๆพร้อมความโด่งดังไปทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ คนหลายคักเลยนะ คนหลายอิหลีครับว่ามีฮอดมองสินางได้แต่ยืนเบิงอยู่กลองฉลากนะครับนะมีหลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็มีบางท่านเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรแล้วนะ ก็ยินดีด้วยนะครับ แอบอิจฉานิดหน่อยนะ ได้ถ่ายรูปกับน้องอ๊ะอายนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็ขอให้มีความสุขกับโชว์ในค่ำคืนนี้นะ และเสียงวิหกเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่ากำลังดำเนินการแสดงไปอย่างได้สวยงามเลยในค่ำคืนนี้ ผู้คนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เดินซื้อ กับข้าวกับปลาแล้วก็ซื้อน้ำดื่ม น้ำชงน้ำชานะครับ จะมีหรือเปล่าเอ้ยงานนี้เขาบอกห้ามเข้าใช่ไหมน้ำชาใช่ไหมเขาบอกห้ามดื่มนะ ไม่ดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าเข้าไปให้กำลังใจแล้วกัน แล้วก็เข้าไปมอบความสุขให้กับศิลปิน ศิลปินเสียงวิหกเนี่ยการันตีในเรื่องของความคุณภาพ เพราะว่าทางศิลปินของวงวงเนี่ยเขาทยอยกันออกเพลงกันออกมา แล้วก็ต่างคนก็ต่างเห็นผลงานนะครับ เขาบอกว่าศิลปินเนี่ยถ้าเราได้ยิ่งเห็นผลงานของเขามากๆเนี่ย เราจะยิ่งยอมรับในตัวของเขามากขึ้น เพราะว่าซิงเกิลแรกที่เขาปล่อยออกไปเนี่ยนั่นคือกระแสแล้ว นั่นคือการทดสอบ เป็นบททดสอบที่ดีของตัวทางเจ้าของเพลง ว่าถ้าเกิดว่าฉันทำเพลงแนวนี้นะออกมาเนี่ยคนจะยอมรับได้มากขนาดไหนนะครับ ล่าสุดน้องดนธนาดลก็เพิ่งปล่อยไปนะกับย่านหมากัดหมูนะครับ ก็เอาไปร้องในงานงานนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจคนดูนะครับ แล้วก็เป็น ภาพที่ดีมากๆเลยนะ แอดก็เก็บภาพได้แค่สามภาพนะที่เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับว่านี่คือเสียงยืนยันว่าชาวบุรีรัมย์ พี่น้องสตึกรักเสียงวิหกมากมากเลยนะเราปฏิเสธไม่ได้นะครับกับความรักที่มีให้กันครั้งนี้ และเราก็หวังว่านะครับ เวลาทีมงานไปที่จังหวัดไหนเนี่ยก็จะได้การต้อนรับแบบนี้ แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วนะเราเป็น คนรับชมเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้ว ก็ต้องปรบมือให้กับ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรด้วยอีกครั้งนะครับ แล้วก็งานงานนี้เมื่อสำเร็จไปได้ด้วยดีเนี่ย ก็พาไปฉลองกันได้เลยนะครับ ไป กินจิ้มจุ่มหรือจะกินจุหรือจะกินอะไรก็ว่ากันไปตามแต่นะ แล้วแต่หัวหน้านกพงศกรจะจัดไปนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านรักกันในงานนี้นะ โอเค มาพูดถึงเรื่อง production แสงสีเสียงอย่างที่บอกเลยก็คือจัด แถวแถว งานที่มีสินค้ามันก็ย่อมที่จะเป็นธรรมดาที่คนจะเยอะเนาะเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าคนเนี่ยก็จะพลุกพล่าน เมื่อคนพลุกพล่านเห็นแสงสีเสียง เห็นเวทีที่ใหญ่ขนาดนี้ทุกคนก็ย่อมจะเข้ามาดู และยิ่งเป็นศิลปินดังนะครับ อย่างเสียงวิหกเนี่ยทุกคนให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอยากจะมาดูพ่อจ๋าลูกจ๋ากันนะก็เลย ตามมาดูถึงที่เลย นี่คือความที่ถือว่าเป็นกระแสแล้วก็เป็นอะไรที่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรนะ เต็มเด่นใช่ไหมครับ เต็มเด่นเลยนะกำลังใจลูกหลานหมอลำ ถือว่าสุดยอดมากๆ ให้กำลังใจกันไปน้องงานนี้นะครับสะออนจริงๆเลยสุดยอดปังๆมันๆเฮงๆไปตลอดทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ งานนี้ก็สมเกียรติหมอลำเสียงวิหกเลยนะ แล้วก็แอดดิวมีอะไรก็จะอัปเดตให้ฟังกันครั้งต่อไปแล้วกันวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ